หนูส่งให้น้องลูกส่งให้น้อง หัดน้องเลี้ยงบอลสอนน้องเป็นเทรนเนอร์ให้น้อง
ไปล้างมือก่อน ว้าอ้าวไปลูก
แซวเลี้ยงมาลูกสิแซว
เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วบอลมานี่แล้วเอาเร็ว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 เตะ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  โอ้โหนี่ไม่โดนไม่โดน เร็วเร็วเอาเร็วเอา
ไว้กลางสนามไม่กลางสนามไว้ฮะ
เอาเร็วเร็วเร็วเตะเตะเร็วเตะเตะเลยเตะเร็วเอาเร็ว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  เร็ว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 โอ้ย
เอาเลย
นู่นนู่นไปเตะบอลไปเตะบอลนี่นัก
บอลบอลก่อนเร็ว
เอาบอลก่อนเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วโอ้โหนักบอลทีมชาตินี่โอ้เก่งเก่งเก่ง หนูเนี่ยเอาบอลให้น้องบอลให้น้อง
เร็วเร็วเร็ว
เอาเตะเลยลูกเตะเตะโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โหเอาไปเอาไปเอาไป เอ้ยเก่ง ยายเตะให้น้องเตะเตะ โอ้โหเอาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหนักบอลลูกนักบอลตั้งแต่เด็กไอ้ลูก
วิ่งดีจังหาบอล
เดี๋ยวพ่อเตะให้พ่อเตะให้ ไป โอ้โห เอาไป โอ้โหเอาลูกแล้วตามด้วยตามแซมมันตามลูก แซมมันตามบอลลูก <laughs> ว้าวว้าวว้าว พ่อเตะเอาเร็วเร็วเร็วเตะเลย นี่ไม่โดนไม่โดนโอ้โห เอาเดี๋ยวพ่อจะสอนให้หนูเป็น โอ้โห นักบอลทีมชาติ เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลยลูก เดี๋ยวนักบอลทีมชาติ เตะโอ้โห เลี้ยงบอลเลี้ยงมาให้ลูก เตะเร็ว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  โอ้โห โอ้โห ฝีมือจริงไอ้ลูกชาย โตไปจะเป็นนักบอลแน่เลยเอาเลยลูกเอาเร็ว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 
บอลก็โดนลงเก่งเก่งบอล